ทิอธิวาทนะ สีลิสสะนิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมา วัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง
อืมอีกรอบ อ่ะ
อีกรอบ
อืม
ชัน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 
อืมนั่นแหละนั่นแหละทำอย่างนั้นแหละ
สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเต ภะ ทะทะวัต
พระ
วัน
พระวัดวัน
ทะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเต ทะวัต
ภาวะ
ทะวัต
ทะภาวะ
ภวะ ภวะวันตะละ วะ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  ทะวะวันตะราโย
ภาวะนะเป็นพอสำเภา ภาวะ
ภะ
ภาวะอะภาวะภาวะ
ภาวะภาวะ
อืมภาวะ
ภาวะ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 
ไม่ใช่
วัน
เพราะภาวะมันเป็นเสียงยาวเราต้องภาวะอันนี้ไม่เป็นภาวะ
ภาวะ
ภาวะ
ภาวะภาวะภาวะ
ออกเสียงคล้ายๆกัน
ภาวะภาวะ ภาวะวันตะราโยสุขีทีฆายุโกภวะ อะ ทิวะ
อภิ อภิพอสำเภาอภิวา
อภิ ใช่ไหม
อภิวา
อภิวาทนะสีลิสสะนิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมา วัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง
ได้หรือยัง เริ่มคล่องเลยยัง